พี่หนึ่ง คุยกับพี่น้องหน่อยงานที่มาละงานที่มาละยาวเชียว <laughs> ถ้าเห็นหนูเราก็ดีใจพี่ที่ก้าหนูยิ้มได้ตลอดเลยพี่เพราะอย่างนี้ไง เพราะมันเป็นอย่างนี้ไงกล้วยมึงไม่สลด มึงมันไม่สลดทำไมน่ะเหรอคือจริงๆแล้วอยากจะขึ้นหัวข้อว่าเป็นผู้สูญเสียแล้วไงนะผู้สูญเสียต้องทำตัวยังไง อยากขึ้นหัวข้ออะไรแบบนี้มากอยากจะไล่เรื่องเกี่ยวกับผู้สูญเสียมากว่า แสดงว่าเขาเก่งนะโอ้โหบอกเลยถ้าไม่ใช่ผีปอบผีกระสือผีกระหังเป็นลิงเป็นข้างขึ้นไม่ได้มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถที่จะไต่ป่ายปีนขึ้นหลังคาเจ็ดเมตรสิบเมตรบ้านกูได้หรอกจะบอกให้นะนอกจากผีปอบผีเปรตผีกระสือผีกระหังผีกระด้งเออ ถ้ามนุษย์ธรรมดาคนธรรมดาเนี่ยมันขึ้นไปไม่ได้หรอกกินบนเรือนขี้รถบนหลังคานี่มันไม่ธรรมดาหรอกคนธรรมดาเขาไม่ทำคนธรรมดาเขาไม่ทำค่ะนอกจากไอ้พวกสัมภเวสีที่มันปีนขึ้นไปขี้บนหลังคาคนนะ แหมไม่คุณไม่ฉลาดเลิศล้ำ คนธรรมดาคนดีๆเขาไม่ทำค่ะกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาคนปกติเขาไม่ทำค่ะนอกจากพวกจิตไม่ปกติคุณเห็นไหมคะพวกที่เขาเมายาแล้วเขาไต่เดินอยู่บนหลังคาบ้านนะนะเคยเห็นไหมคะเคยดูข่าวไหมคนไม่ปกติทั้งนั้นที่ขึ้นไปเดินอยู่บนหลังคาบ้านคนอื่นบ้างบ้านตัวเองบ้างเรียกร้องเอาให้ทันนะจะทำให้กล้วยสติแตกเอาให้ทันไม่งั้นคุณแตกก่อนนะบอกให้นะ ให้ทันให้ทันตามให้ทันตามให้ทันบอกเลยว่าคำถามคำพูดของคุณนี่คนระดับกับสมองกล้วยนะบอกเลยมาใหม่มาใหม่มาใหม่ให้โอกาสมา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 ใหม่มาใหม่ บอกเลยนะคุณมีกระสุนนัดเดียวอีกล้วยมีหมดแม็กต่อหนึ่งคำถาม <laughs> พี่ปัญญาสวัสดีค่ะกระสุนคุณนัดเดียวนะอีกล้วยรัวเป็นแม็ก <laughs> มาดีๆมาให้ดีนะมาให้เบรกลากล้อเลยสิมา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 ใหม่มาใหม่กำลังมัน <laughs> จังหวะแจก เอฟ ซี ห้าสิบผืนรอติดตามไปละพี่เทียนทองมาเลยถ้าพี่ตั้งใจแล้วพี่มาเลยนะถ้าพี่ตั้งใจจริงๆพี่มาได้นอกจากจะว่าพี่ไม่ตั้งใจนะเออหนูมองเม้นอยู่ตลอดพี่เม้นมาหนูก็เห็นพี่เม้นมาเมื่อไหร่หนูก็เห็นแต่หนูไม่สามารถที่จะรู้ความคิดของพี่ได้ตอนนี้หนูเห็นเม้นพี่แล้วพี่เม้นมาหนูเห็นนะถ้าพี่ตั้งใจแล้วน่ะมาเลย นอกจากว่าพี่ไม่ตั้งใจ หนูก็งอนนะหนูงอนเป็นนะ <laughs> แม่ค้างอนเป็นนะบอกให้ไอ้จรัสก่อนใครให้มาอ่านไลน์เนี่ยพี่ตั้งแต่วันไหนก็เล่นเหมือนกันนี่ไงเผื่อพี่โบรอติดตามแจกไปละ ไม่ว่างเหรอพี่ตอนนี้ยังไม่ว่างเหรอคะตอนนี้พี่ยังไม่ว่างพี่ว่างก็มาพี่โบไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้นะ เอาเอาที่พี่มีเวลาว่างพอก็แล้วกันนะถ้าพี่ว่างก็มาแต่ว่าพี่โบไม่อยู่ ใช่หยอกกันได้แต่พี่น้องไงเหมือนพี่หนึ่งไง หยอกกันได้ พี่โบนอนใช่ไหมคะพี่แนนตอนนี้เวลาพี่โบกี่โมง เขกมังเงกแล้ววิ่งไปเขกมังเงกแล้ววิ่งไปไม่เคยจะเล่นกันได้ไม่เคยจะเล่นคุยกันได้หรอกแต่ถ้าเป็นพี่น้องแม่สาจริงๆเราคุยกันได้เล่นกันได้ตรงนี้ พี่น้องแม่สายังไม่เคยจะรู้เรื่องคำพูดของพี่เลยแต่พี่น้องมาทุกวัน เออเธอบอกให้รอฉันก็รออย่างมีจุดหมายร้องเพลงไปให้ลูกชาย จะใส่กรอก คุณเหลือพิมพ์ว่าอะไร อืมพี่น้องพูดถึงพี่ชายอีกท่านหนึ่งที่ขอพิมพ์ไมค์นะ พี่หนึ่งอาจจะพิมพ์ไมค์ เพราะว่าหนูก็หนูไม่รู้จะทำตัวยังไงดี นะ หนูไม่รู้จะทำตัวยังไงดีจริงๆค่ะพี่พี่เทียนทอง บางครั้ง ก็เหมือนจะเล่นได้แต่บางครั้งก็เหมือนจะจะไม่เล่นอะนะ หนูไม่เข้าใจ บางครั้งก็เหมือนจะเล่นได้บางครั้งก็เหมือนจะไม่เล่นบางครั้ง นะก็เหมือนจะเป็นพี่ชายบางครั้งก็จะเหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีบางครั้งก็เหมือนลูกค้าหนูไม่เข้าใจหนูก็เลยวางตัวไม่ถูกอะค่ะหนูวางตัวไม่ถูกนะ เอาเป็นว่าหนูจะเป็นตัวของตัวเองก็แล้วกันค่ะถ้าพี่จะซื้อของแจก ก็ตามที่พี่สะดวกเพราะว่าลูกค้าก็คือลูกค้าหนูเอาใจทุกคนเหมือนกันนะหนูเอาใจเหมือนเหมือนกันทุกๆคน นะคะหนูมีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีก็หลายคนบางครั้งเวลาที่หนูขายของหนูก็มีลูกค้าเหมือนกันที่เขาก็ต้องการความใส่ใจเหมือนกันบางครั้งเอาจริงๆหนูวางตัวไม่ถูกอะหนูเริ่มทำตัวไม่ถูกว่าหนูต้องวางตัวยังไงแต่ขอเป็นตัวของตัวเองตรงนี้ขอเป็น เอ่อถ้าพี่จะซื้อของพี่ก็ซื้อของเลยถ้าพี่จะแจกหนูก็ทำตามนั้นให้ นะหนูจะทำตามนั้นให้เพราะว่าหนูก็มีพี่ๆหลายคนมีลูกค้าขาจรที่อาจจะซื้อแค่ชิ้นเดียวสองชิ้นแต่หนูก็จะให้ความสำคัญกับพี่ๆกลุ่มนั้นเท่ากันนะคะ ลูกค้าคือพระเจ้า ไม่ว่าจะซื้อมากไม่ว่าจะซื้อน้อยหนูก็ถือว่าลูกค้าคือพระเจ้าแล้วหนูเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มาตลอดนะคะหนูเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มาตลอดหนูเชื่อว่าลูกค้าของหนูหรือว่า เอฟ ซี ของหนูเข้าใจว่าพัชรมนหรือแม่ชมพู่หรือสาวิตรีเขาเป็นตัวตนของเขาแบบนี้มาตลอดนะ ไม่ว่าใครจะซื้อมากไม่ว่าใครจะซื้อน้อยหนูให้ความสำคัญเท่ากันค่ะ หนูขอพูดตรงๆตรงนี้เลยแล้วบางครั้งที่มันมีภาวะกดดันอะไรหลายๆอย่างหนูบอกตามตรงว่าหนูกดดันมากนะคะมันมีหลายครั้งที่กดดันความรู้สึกของหนูหลายครั้งนะหนูเข้าใจว่าอาจจะมี เอฟ ซี ที่อยากจะเล่นเกมอยากจะของแจกของลุ้นอะไรพวกนี้ด้วยความสนุกแต่ไม่ได้หวังว่าจะมาเอาของขวัญทุกครั้งทุกรอบไปอันนี้หนูพูดจากใจหนูจริงๆว่าหลายครั้งที่หนูก็รู้สึกไม่สบายใจอันนี้ขออนุญาตพูดตามตรงนะคะลูกค้าทุกคนนะ มีทั้งคนที่ซื้อน้อยแล้วเขา แล้วเราจะไม่ให้ความสำคัญกับเขาเลยเหรอเขาที่ซื้อแค่ชิ้นหนึ่งสองชิ้นกับหนูมาตลอดนะ หนูให้ความสำคัญเท่าๆกันค่ะ ทุกคนที่อยู่ในช่องแม่สาทุกคนที่เป็น เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ หนูให้เป็นพี่น้องกันเท่าๆกันหนูไม่ได้เลือกว่าใครจะซื้อมากใครจะซื้อน้อยใช่ว่าคนที่เขาซื้อแค่ชิ้นสองชิ้นหรือที่ผ่านมาเขาจะไม่มีค่าเลยเขามีค่ากับจิตใจแม่สามากค่ะ นะ หนูขอพูดจากใจหนูจริงๆว่าหนูรู้สึกอะไร หนูรู้สึกแบบนี้กับทุกๆคน ทั้งคนที่ซื้อของและไม่ซื้อของความเป็นตัวตนของแม่ชมพู่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกหนูรักพี่น้องของหนูทุกคนค่ะ ทุกคนคือพี่น้อง เอฟ ซี คือพี่น้องของหนูนะเป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งคนที่ช่วยอุดหนุนคนละชิ้นสองชิ้นบางคนไม่อยากได้แต่เขามีความสามารถช่วยได้แค่หนึ่งชิ้นสองชิ้นในวันที่หนูลำบาก หลายครั้งที่หนูลำบากนับไม่ถ้วนนะคะตั้งแต่ปีหกสาม นับไม่ถ้วนว่าหนูลำบากกี่ครั้งทุกวันที่หนูต้องเจอประเด็นที่